งานตีปลอกสูบนะครับ เครื่องสี่จังหวะนะครับ ใส่กิ๊บเลยนะครับ แนะนำถ้าลูกค้าแกะออกมานะครับ แนะนำให้เอาข้อเหวี่ยงมาด้วยฮะทางเราจะอัดสลักลูกสูบ ใส่ให้นะครับ เหมือน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นะฮะ ทางเราจะอัดให้ แล้วในส่วนของ เครื่องสองจังหวะนะครับ การตีปลอกสูบ อันนี้ตัวเล็กนะครับ สามสิบสองมิลนะครับ ลูกมาเท่นแท้นะครับ เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะทางเราก็ทำการตีปลอกสูบ ใส่เจาะพอร์ตให้เรียบร้อยนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ ท่านไหนสนใจ ทำแบบนี้นะครับ เครื่องเล็กเครื่องอะไรลองทักถามเข้ามาได้นะครับ เจาะพอร์ตทั้ง ไอ ดี ไอเสียนะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับ ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ สนใจทักได้เลยครับ